รีวิวจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับผมคันนี้ลูกค้าขนรถมาทำหน้าร้านนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ไวนะครับผม แล้วก็เป็นงานรัดให้ได้เลยนะครับสำหรับใครมีรถลากมาหน้าร้านเราครับ งานไวแน่นอนนะครับผมมันไม่เหมือนงานออกเนาะงานออกเนี่ยอาจจะช้านิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องหาลูกค้าเพิ่ม จังหวะแรกช่างโพดก็ลอง เอ สาม ก่อนนะครับผมเพื่อคุ้นชินกับรถนะครับผม ก็สนามประลองนี้อยู่ที่นาช่างบิ๊กเองนะครับผม ร้านเราอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม ลูกค้ามาตั้งแต่เช้ามืดนะครับผมตกเย็นเสร็จพอดีนะครับแล้วลูกค้าก็ เพิ่มด้วยกองเสริมนะครับผม เนี่ยหัวกองเสริมนะครับ หัวกองเสริมเนี่ยเราจะเป็นหัวใหญ่นะครับผมเพราะว่าให้อากาศมันไหลทันนะครับ ครับผม เอ สี่ นะครับ ถ้าดินชื้นๆเปียกๆหน่อยอาจจะลดถึง เอ สาม นะ ลูกค้าก็ต้องเลือกใช้เลือก อ่าหน้างานนะครับเพราะว่าหน้างานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะถ้ามันเป็นดินแห้งแบบนี้มันก็ เอ สี่ ก็ยาวๆสบายเลยนะครับผม พื้นที่ยาวๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นงานสั้นๆอุ้มหนักๆนะครับผมแนะนำ เอ สาม ดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งการเลือกใช้ รอบเครื่องการเลือกใช้เกียร์มันจะมีผล ต่อระบบความร้อนนะครับผมถ้าเราทำให้เครื่องมันโหลดเยอะๆนะครับ ปัญหามันก็จะร้อนนะครับถ้าเป็นงานแห้งแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นงานเปียกๆก็อาจจะลดเกียร์ลงนะครับผมเพื่อให้เครื่องมันลอยนะครับผม ก็ตรงนี้เราก็แก้ปัญหาระบบความร้อนให้ด้วยนะครับผม ความร้อนก็จะคงที่นะครับผม ก็เหมือนที่ผมบอกรถแต่ละคันนะฮะจอห์นเดียร์ที่ผมทำมานะครับประสบการณ์ที่ทำมา บางคันก็ร้อนสูงแต่ร้อนสูงในที่นี้ก็คือว่าไม่เกินครึ่งของครึ่งนะครับผม บางคันความร้อนก็ไม่ถึงครึ่งของครึ่งนะครับต่ำกว่านั้นก็มีนะครับผม มันขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับผม ขึ้นอยู่กับหน้างานขึ้นอยู่กับรถว่ามันจะรับเทอร์โบไปแล้วมันจะร้อนแบบไหนนะครับ ไม่มีหรอกครับว่าติดเทอร์โบแล้วจะไม่ร้อนนะครับผมผมไม่เชื่อนะผมทำมาหลายคันแล้วจอห์นเดียร์ มันก็มีร้อนหมดแหละครับผมแต่มันอยู่ที่ว่า สัดส่วน ความร้อนมันจะคงที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผม อ่าตัวนี้ผมก็คือเล่าให้ฟังเนาะ จะไม่บอกลูกค้าโอ้ยลูกค้าใส่ไปแล้วมันไม่ร้อนเลย ผมไม่เชื่อหรอกนะครับผม ถ้าดัน เอ สี่ โหดๆเหมือนช่างโพดได้เนี่ยครับผม มันไม่เหลือตีนนะครับผม เพราะว่าลูกน้องผมผมสั่งอย่างเดียวครับเหยียบอย่างเดียวครับถ้ามันจะร้อนก็ร้อนที่ตีนเราครับถ้าตีนเรา เย็นผมเชื่อว่าลูกค้าขับจอห์นเดียวเขาไม่ค่อยขับโหดอยู่แล้วนะครับ ผ่านตีนช่างโพดได้เนี่ยถือว่าดีแล้วครับผม รับประกันความร้อน ไม่มีขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเรื่องความร้อนหลังติดเทอร์โบ ตามประสบการณ์ที่ทำมาผมเชื่อว่ามันร้อนอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะอยู่คงที่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวหลังรีวิวผมจะพาไปชมความร้อนนะครับผมว่าคันนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เกียร์ที่ดันนี้ก็จะเป็น เอ สี่ นะครับผม เอ่อทำไมดัน เอ สี่ นะครับผมเพราะว่ามันจะมี เอ สี่ กับเกียร์ถอยที่มันอยู่ตรงข้ามกันมันจะขับเหมือน shuttle เลยนะครับผม อ่ามันจะง่ายมันจะคล่องเพราะว่ามันตรงข้ามกันนะครับผม บางคนก็ใช้ บี หนึ่ง นะครับผม บี หนึ่ง มันจะช้ากว่า เอ สี่ นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิค แต่โดยหลักการที่ขับรถ นะครับผมมองว่าถ้าเราเปลี่ยนทั้งสองมือ ไหนจะเท้าขวาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์มือซ้ายมือขวาปล่อยพวงมาลัย ต้องเปลี่ยนเกียร์ทั้งสองฝั่งนะครับผมมันทำให้เราเมื่อยล้าในการขับ การติดเทอร์โบเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่เมื่อยล้านะครับเพราะว่าหนึ่งการเปลี่ยนเกียร์ที่ มันสะดวกขึ้นเพราะว่าเรื่องกำลังมันดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไป เปลี่ยนมือขวาด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงนี้ลูกค้าก็สั่งได้นะครับผม บางคนชอบหอนลั่นๆหอนจัดๆอันนี้ก็สั่งได้นะครับ บางคนชอบหอนแบบพอดีพองามก็สั่งได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าสั่งช่างเลยนะครับ ว่าลูกค้าคือคนขับนะครับต้องระบุให้ชัดเจนนะ เอ สี่ ครับโอ้ยหมดไม่หมดหมดไม่หมดโอ้ย้อนแสงด้วย ไม่หมดนะครับผมไปได้นะครับผม เดี๋ยวปิดคลิปจะพาไปชมความร้อนแล้วก็รีวิวกองเสริมให้ชมด้วยนะครับผม ว่าของเรามันมีเหตุผลอะไรเราอยากใส่แบบนี้เผื่อลูกค้าท่านอื่นสนใจนะครับ ส่วนงานติดตั้งนี่อาจจะรอนานนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นงานต่างจังหวัด แต่ถ้าลูกค้ามีรถขนมาอย่างนี้ก็ รอไม่นานนะครับผมแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะนะครับผม นี่คือความร้อนนะครับผม ของคันนี้นะครับผมก็คงที่อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนตีนโหดๆเหมือนช่างโพดนะครับผม ก็มาชมกองเสริมนะครับกองเสริมตัวนี้เราจะเป็นหัวกองใหญ่นะครับผมเพราะว่ารถโบเราต้องใส่กองใหญ่อย่างน้อยให้อากาศมาทันนะครับผมอ่ามันก็จะมีรูกระจายอ่าฝุ่นหยาบๆอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ก็ติดตั้งนะครับผมพร้อมเทอร์โบนะครับผมจัดให้สวยๆนะครับผม นะ ก็ท่อนี้เราเดินเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าจะให้อากาศมันทันนะครับผมเพราะว่าจอห์นเดียร์มันเป็นรถที่ อ่าซีซีเยอะนะครับท่อต้องใหญ่หน่อยนะครับถ้าท่อเล็กมันจะไม่ทันเทอร์โบนะครับเพราะว่าเราต้องห่วงเรื่องกองหน้าด้วยนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจเรื่องเทอร์โบพร้อมติดตั้งกองเสริมก็แจ้งได้นะครับผมราคาก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับลูกค้าก็ทำให้จบครบเซตนะครับผมก็รับประกันว่า เอ สาม ดันเหลือๆ เอ สี่ ได้สบายนะครับผมความร้อนอยู่ที่รถลูกค้าเลยว่ามันจะคงความร้อนอยู่ระดับไหนนะครับผมถ้าอยู่ระดับนี้ก็รับประกันว่า แบบนี้ทั้งวันนะครับผมไม่ฮีทเกินนี้นะครับผมถ้าขับโหดๆเหมือนช่างโพดนะครับผมแต่ถ้าขับเบากว่านี้ก็ความร้อนไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับผม เสียงวิดหวานหอนนะครับผม โอเคครับผมส่งงานนะครับขอบคุณครับผม